ณเดชน์ คูกิมิยะน้ำใจงามบริจาคเงิน ห้าหมื่น บาท สมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้โรงพยาบาลยะลา สู้ภัยโควิด เป็นพระเอกสายบุญตัวจริงคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ที่เดินหน้าบริจาคเงินสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์สู้ภัยโควิด สิบเก้า ให้กับโรงพยาบาลต่างๆอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดแม่แก้วสุดารัตน์ได้โพสต์ภาพบัญชีชื่อณเดชน์ได้โอนเงินเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท ให้กับโรงพยาบาลยะลา เพื่อสมทบทุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุข้อความว่า บุญวันพระอาสาหบูชา อนุโมทนาสาธุ โรงพยาบาลมายอ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยทุกประการ จากความห่วงใยเสมอ งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับ เข้ามาชื่นชมและร่วมอนุโมทนากับหนุ่มณเดชน์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ